อะไรของคุณเนี่ย
ไม่มีเวลาแล้ว รีบเปลี่ยนให้ฉันก่อนเร็ว
อะไรวะ เอ้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
แล้วฉันจะใส่อะไรเรา
นี่ไงของฉัน
อะไรของคุณเนี่ย เอ้า
เฮ้ย นี่คุณออกมาทำไม ผมบอกให้เราอยู่ที่บ้านเดี๋ยวผมไปรับ
ฉันไม่อยากให้คุณเสียเวลาไงคะ
แล้วนี่ใคร
เพื่อนของฉันเองค่ะ
เพื่อนงั้นเหรอ จะชวนกันไปเที่ยวหรือไง ผมไม่ให้ไปหรอกนะ แล้วแต่งตัวอะไรอะ ทุเรศ เพื่อนแบบเนี้ย เลิกคบซะ กลับบ้าน
อะไรวะเนี่ย
วันนี้ คุณทำผิดคุณรู้ตัวไหม ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพ่อกับแม่คุณเนี่ย จะไม่ได้รับการรักษา แล้วถ้าพ่อผมมาเนี่ย ทำตัวให้มันดีๆผมว่ายังไง คุณก็ว่าอย่างนั้น เข้าใจไหม
แต่ว่าเงินที่พ่อคุณให้มาครั้งที่แล้วฉันยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
แกอย่าพูดมากได้ปะ พ่อครับ
อ้าว
เชิญนี้ครับ
เป็นไงลูกแชมป์สบายดีเหรอ
ครับพ่อ
เออมีสบายดีนะลูกนะ นี่ไอเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย พ่อส่งให้แต่แชมป์เขาเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นค่ารักษาน่ะ
พ่อครับ คือว่าผมจะคุยกันเรื่องนี้กับพ่ออยู่พอดีนะครับ
อืม
เงินที่พ่อให้มาเนี่ยมันจะหมดแล้วครับพ่อ ค่ารักษาพยาบาลค่าหมอเนี่ยมันแพงมากเลยครับ ผมว่าจะขอให้พ่อช่วยอีกจะได้ไหมครับ
โอ้ยอย่าห่วงลูกสบายมาก <laughs> เออ
พ่อครับพ่อรู้ไหมเงินของพ่อเนี่ย มันแบ่งเบาภาระพวกเราสองคนได้เยอะเลยนะครับ จริงไหมคุณ
โอ๊ย
อ้าว
ขอโทษนะคะพอดีว่าฉันมองไม่เห็นนะคะพอจะมีผู้หญิงที่พาฉันไปห้องน้ำได้ไหมคะ
ฉันเองค่ะเดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปช่วยกันหน่อย <laughs> เออดีไปช่วยกันลูกไป เป็นไงบ้างอะสั่งอะไรกินยัง
เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
<laughs>
ทีนี้เนี่ยคุณจะเล่าให้ฉันฟังได้หรือยัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันกำลังจะหนีเขาค่ะ แต่ว่าเขาดันมาเห็นซะก่อน ฉันก็เลยต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้ากับคุณอะเพราะว่า เขาไม่อยากให้ใครมาเห็น ว่าเขาทำร้ายฉัน แล้วนี่เขาก็กำลังจะวางแผนหลอกเอาเงินพ่อของเขาอีกนะคะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี แถมตอนนี้ฉันก็กำลังตั้งท้องอีก
โหยไอ้นี่มันสารเลวจริงๆเลยอ่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะช่วยคุณเอง เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เรียบร้อยยังที่รัก
มันมาแล้ว คุณไปหลบก่อน
อ๋อแล้วคุณเอานี่ไป
เฮ้ย นี่คุณท้องเหรอที่รักโอ้โหผมก็ว่าแล้วทำไมคุณหายไปนาน นี่ถ้าพ่อรู้นะว่าเรามีหลานเนี่ย ได้เยอะเลยนะคุณ <laughs> ไปหาพ่อกัน
เออ
พ่อครับผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พ่อด้วยครับ
อะไรของแกวะ
เปิดดูสิครับพ่อ
<laughs> เล่นตลกอะไรของมันวะ เฮ้ย นี่แกกำลังจะมีหลานให้พ่อเหรอวะเนี่ย
ครับพ่อถึงผมจะทำงานหนักเนี่ย
<laughs> เออ
แต่แชมป์ก็ไม่ลืมที่จะมีหลานไว้วิ่งเล่นกับพ่อนะครับ
<laughs> อย่างนี้พ่อว่า พ่อควรจะไปสำนักงานทนายความแล้วก็ทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ทั้งหลานแล้วก็ทั้งแกเลยดีไหม
ครับ อ๋อ ทำไมไม่เรียกมาวันนี้เลยล่ะครับ
งั้นเราจะไปกันเลยเหรอ
ครับพ่อ
งั้นไป เออ เฮ้ย มันลอยแล้ววะ ไอ้แชมป์ นี่ก็ทำเมียแกขนาดนี้เลยวะฮะ
เปล่านะพ่อผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ก็มันทำผิด มันต้องโดนลงโทษ
ไอ้สารเลวเฮ้ย มึงเป็นผู้ชายมึงจะมาทำผู้หญิงเงี้ยไงวะ นี่ เรื่องนี้ กูจะแจ้งตำรวจ
พ่อ ผมเป็นลูกพ่อนะพ่อทำกับผมแบบนี้ได้ไงอะ
ทำไมจะทำไม่ได้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับใครแบบนี้ทั้งนั้น หนู พ่อขอโทษนะลูก ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยสังเกตแล้วก็ช่วยเธอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย ก็ต้องช่วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ
พ่อครับ แล้วเงินที่ผมขอเพิ่มอะครับ
เงินของฉัน ไม่ใช่เงินของแก และนับแต่นี้ต่อไปนะฉันจะไม่ให้เงินแกแม้แต่บาทเดียว ส่วนลูกสะใภ้กับหลานของฉันเนี่ย ฉันจะจัดการดูแลเอง ฉันจะพามี่ไปหาแม่เขาด้วยเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุด
ในที่สุด คนเลวอย่างคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก
เฮ้ย ไปลูกไป
เฮ้ย เฮ้ย